พี่ก็พี่อย่างเงี้ย
มันเหมือนชาวบ้านเขาไงมันก็ใครๆก็เขาก็ใส่กันอย่างนั้นน่ะ
มันเป็นเราก็เลยวิ่งไม่ได้เปล่า
ไม่เกี่ยวหรอกมันยัง
ไม่เกี่ยวเหรอ
องค์ประกอบยังไม่ได้
องค์ประกอบยังไม่ได้
ใช่ยังไม่สมบูรณ์
ไม่เหมาะสมกับฝาเตี้ย
ไม่มัน ผมว่ามันแหวกแนวดีอะทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน
มันแหวก
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพ TT TT โช้คอัพโทร 0809244837
ดูรถสำเร็จไปหมดแล้วใช่ป่ะวันนี้มาดูรถพังหน่อย รถพังเลย
คือของทุกอย่างมันพร้อมที่จะพังอยู่แล้วระหว่างความแรงกับความพังมันมาคู่กัน มันต่างกันแค่เส้นด้ายบางๆแค่นั้นเอง
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบก.พิวแค่วุ้นวงการครับวันนี้พามาดูฟากฝั่งรถบ้านปั๊มสายเทอร์โบใหญ่เลยครับ ซึ่งผมคิดว่าแน่นอนเพื่อนหลายคนที่ตามปั๊มสายอยู่น่าจะมี FC ในใจถูกไหมฮะวันนี้ครับผมพามาดูผลงานทางช่างว่าโบแตกครับ บางคนงงนะโบแตกคืออะไรแน่นอนเดี๋ยวมันมีที่มาที่ไปและที่สำคัญคือผลงานช่างว่านั้นต้องบอกว่าตอนนี้แม่งเลยไม่ถึงฝัน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเคยทำไว้กับรถบ้านปั๊มสายเทอร์โบใหญ่ในเวลาระดับพิกัด 12 กว่าๆนะฮะซึ่งก็หลายปีมาแล้วทุกวันนี้มาไล่สูตรใหม่กับรถคันใหม่แต่ก็ยังหาไม่เจอ ดูรถสำเร็จไปหมดแล้วด้วยวันนี้มาดูรถพังหน่อยรถพังเป็นยังไงคอนเทนต์อาจจะแหวกๆไม่เหมือนเพจอื่นแต่เพจผมมีครับ มาเลยสวัสดีครับพี่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับบก
โอ้ยช่างว่าโบแตก
ครับผม
พี่ว่าครับ
ครับผม
ตรงนี้เขาเรียกว่าแห่งหนตำบลใดครับ
พุทธมณฑลสาย2ครับถนนบางแวก
พุทธมณฑลสาย 2บางแวก
ครับผม
พี่ว่าครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆน้องๆเด็กใหม่ๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเราเท่าที่ควร
อ่าฮะ
เพราะเราเนี่ยแหมมันหลบอยู่ในหายไปด้วย
หาย อยู่ หายด้วยอยู่ในหลืบด้วย
ห่างหายจากรถแข่งไปกี่ปี
น่าจะมีไม่ต่ำกว่า5 ปีครับ
ไม่ต่ำกว่า5 ปี
ครับ
หายไปไหนมา
หมกมุ่
หมกมุ่นกับอะไร
นกับทำงานเรื่อยไป
ทำงานเรื่อยไป
ใช่ครับ
เพื่อนๆครับผมเองเนี่ยบอกเลยว่าครั้งแรกเจอพี่ว่าเราก็ได้ดิ้งดังแดงกันนะฮะเรียกได้ว่าสนุกสนานปาร์ตี้มากซึ่งผมชอบไอเดียแกหลายๆอย่างรวมถึงแนวคิดวิธีการใช้ชีวิตเรื่องผู้หญิงนี่สุด <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่เลยเหรอพี่ว่าครับตอนผมเปิดรายการไปผมบอกว่าสถิติสมัยก่อนที่เคยทำไว้กับรถบ้านนี่คือคันไหนครับ
<laughs> คันนี้ครับสตาร์ด้า
คันไหนเอ่ยขอดูหน่อย
คันนี้ครับอดีตสร้างรถแข่ง
อดีตสร้างรถแข่ง
ใช่ครับ
สตาร์ด้า4ประตูลำนี้
ใช่ครับ
ทิ้งผลงานไว้เท่าไหร่ครับตอนนั้น
12-3 ครับ
12-3
ณเทพนคร
ในสนามเทพนครณยุคนั้น
ใช่
พี่ครับตอนนั้นแน่นอนก็คงเป็นเครื่อง 4D ถูกไหมฮะ
4D ครับผม
เทอร์โบอะไรจำได้ไหมคันนี้
TF08 เหมือนกันครับ
08 เหมือนกัน
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจและภูมิใจณเวลานั้น
ใช่ครับยุคนั้นผมขี่ไปแข่งที่โคราชด้วยนะ
ตลก
จริงๆถามบังได้เลยงานบังกูผมขับจากกรุงเทพขึ้นไปแข่งที่นู่นแล้วก็ขี่จากรถจากนู่นกลับลงมาแข่งคลอง5ต่ออีก
เอาให้ดี โอ้โหพี่ใจพี่มันทำด้วยแล้ววะ
ตอนนั้นเป็นประตูอะคริลิกหมดเลย
โอ้ แอร์มีไหม
ไม่มี
ร้อนไหม
สุดยอด
แล้วหญิงที่เอานั่งไปด้วยทำไง
ไม่มีมีแต่ล้อพกไปอย่างเดียว
อ้ายจริงๆเลยแต่วันนี้พี่ว่าครับ
จริงๆ ครับผม
พามาดูไอ้คันนี้หน่อยเรียกได้ว่าเป็นคันใหม่
ใช่ คันใหม่
นึกว่าเลิกเล่นรถไปแล้ว
ก
ทุกวันนี้ยังไงแบบไหน็
ค้นโปรเจกต์ใหม่อยู่
ผลโปรเจกต์ใหม่อยู่
ใช่
แล้วเป็นไงโปรเจกต์ใหม่เป็นไง
ยังไม่ถึงฝัน ได้แต่พังอย่างเดียวตอนนี้
<laughs> พังอย่างเดียว
ใช่
และแน่นอนกับพลังทำลายล้างล่าสุดเป็นไง
เฟืองท้าย3ลูก
ฝึกให้3ลูก
ใช่ครับ
แล้วเครื่องฝาทรงฝาสูบไปไหน
ฝาแตกไปที่เรียบร้อย
ฝาแต้มเรียบร้อย
ใช่
แน่นอนดูครับเพื่อนๆดู body รถเขาก่อนครับนี่ฮะไซโคน
ไส้โคน
ทุกสิ่งอย่าง
รถคุณปู่
รถคุณปู่
ใช่
ฝาแตก
ฝาแตกไปที่เรียบร้อย
อลังการมากเลยอ่ะ
ใช
ไหนช่วย่บอกหน่อยไหมครับว่าลักษณะของเครื่องตัวนี้มันมีความแตกต่างหรือมันมีเทคนิคอะไรในการทำ
เครื่องตัวนี้ผมจะใช้ลูกสูบเป็นของไซโคนเทอร์โบ
ของไซโคน ยังไงฮะ
มันจะแตกต่างจากลูกสูบสตาร์ด้าเทอร์โบ ฝาแตกไปที่เรียบร้อย
อลังการมากเลยอ่ะ
ใช
ไหนช่วย่บอกหน่อยไหมครับว่าลักษณะของเครื่องตัวนี้มันมีความแตกต่างหรือมันมีเทคนิคอะไรในการทำ
เครื่องตัวนี้ผมจะใช้ลูกสูบเป็นของไซโคนเทอร์โบ
ของไซโคน ยังไงฮะ
มันจะแตกต่างจากลูกสูบสตาร์ด้าเทอร์โบ
เพื่อนลองดูครับอธิบายหน่อยพี่ว่า
ฮะ การหลบวาล์วของโรงงานตัวนี้จะหลบวาล์วมาจากโรงงานอยู่แล้ว
ครับ ลูกนี้คือลูก
สตาร์ด้าไอ้ลูกไซโคน standard
ไซโคน standard
ใช่
ส่วนลูกบนนั้นก็คือ
สตาร์ด้า
สตาร์ด้า
ใช่การหลบจะไม่เหมือนกัน
เพื่อนลองดูว่าเทียบครับนี่ฮะ
เนี่ย
หลบแบบนี้
มันจะไม่เหมือนกัน
และไอ้นี่ก็คงหลบมาเหมือนกัน
อันนี้มงครับคือลองต้องลองผิดลองถูก
<laughs> มงเข้าไป
มงเพราะด้วยจากองศาแคมมันสูง
โอ้
ใช่มันก็เลยกระแทก
มันก็เลยกระแทก
ใช่ครับ
แต่ที่แน่ๆฮะไอ้นั่นมันเป็นเรียกได้ว่าประวัติศาสตร์เก่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่อย่างที่บอกก็คือฝาแตก
ฝาแตกครับ
อีท่าไหน
บูทเกิน
บูทเกิน
ใช่ บูทเกินไปหน่อย
สรรหาจริงๆเลยถ้าพูดถึงถ้าเกิดเครื่องมันเต็มตัวเนี่ยพวกระบบน้ำมันทุกสิ่งอย่างพี่ว่าเป็นยังไงบ้างครับปั๊มขนาดเท่าไหร่
ปั๊มตัวนี้เป็นของน้าพงศักดิ์ดีเซลทั้งปั๊มทั้งหัวฉีดน้าพงศักดิ์เป็นคนทำให้ปั๊ม12 มิล
อ่าฮะ
ผมใช้ฝาเตี้ยนะผมไม่ใช้ฝาสูง
โอ้ดีแตกต่างกันยังไงครับขอความรู้หน่อย
ถ้าฝาสูงไงตัวนั้นน่ะมันอาจจะปรับแต่งค่าแรงดันของน้ำมันเพิ่มได้ในรอบปลายแต่อันเนี้ย มันขึ้นอยู่กับเจ้าสำนักที่ปรับแต่งมาให้
อ่าฮะ แล้วทำไมเราเล่นฝาสูงมาเขาก็จบแล้ว
ไม่เอาเหมือนชาวบ้านเขา
พี่ก็พี่อย่างเงี้ย
มันเหมือนชาวบ้านเขาไงมันก็ใครๆก็เขาก็ใส่กันอย่างนั้นน่ะ
มันเป็นเราก็เลยวิ่งไม่ได้เปล่า
ไม่เกี่ยวหรอกมันยังองค์ประกอบยังไม่ได้
องค์ประกอบยังไม่ได้
ใช่ยังไม่สมบูรณ์
ไม่เหมาะสมกับฝาเตี้ย
ไม่มัน ผมว่ามันแหวกแนวดีอะทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ
ก็จริงนะระบบส่งพลังคันนี้มันเป็นไงบ้างครับพี่เกียร์คลัตช์เป็นไงบ้าง
เกียร์เป็นไททันครับผม
เป็นเกียร์ไททัน
ไททันคอม
อ่าฮะแล้วเกียร์เดิมจริงๆมันแรงหรือมันทนได้ไหมหรือ
เกียร์เดิมไม่น่ารอด2เกียร์ครับระเบิด
เหตุผลเพราะว่า
ชุดราวกงราวเกียร์อัตราทดมันไม่รองรับอยู่แล้วชุดเฟืองมันไม่ได้ทำมาเพื่อรองรับแรงบิดแรงขนาดนั้น
อ๋อ
ใช่
ก็ขึ้นไททัน
ไม่ได้ใช่ผมก็เลยขึ้นเป็นไททัน ผมก็ยังรักไททันอยู่นะบางคนเขายังบอกเลยว่าทำไมไม่ขึ้นดีแม็กคอม ผมยังบอกเลยผมชอบสไตล์ไททัน
เรามีวิถีในการเล่นรถในแบบของเรา
ใช่ใช่
นี่ครับเพื่อนครับสตาร์ด้าเอ้ยไม่ใช่ไซโคน
ไซโคน
ติดปากเลยไซโคนลำนี้ฮะผมไปเจอสนามนาเกลือพวกเล้าออกไปวิ่งเรียบร้อยเลยวันนั้น
ใช่ไม่ได้ทรงได้ซ้อม ไปปุ๊บพร้อมพัง
พร้อมพังแล้วก็พังจริง
พังจริง
ไหนฝาสูบอยู่ไหน
ฝาสูบอยู่นี่
ลื้อให้ดูกันแล้วครับนี่ครับ
โอ้ยเดิน5 2 4 อันนี้คือเข้าไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับมาดูว่าวันนี้ครับ98ได้ไหม98ได้ไหมโอ้เรียบร้อย
ฝาสูบอยู่นี่
ลื้อให้ดูกันแล้วครับนี่ครับ
ฝาสูบ
อาการเป็นยังไงตรงไหนตำแหน่ง
มีแตกตรงนี้กับแตกจมูกตรงนี้
ไหนฮะแตกตรงนู้นที่เขาวงไว้เหรอ
ใช่อันนี้คือแผลใหญ่
แผลใหญ่
แต่ถ้าแผลเล็กก็ต้องส่องตรงนี้มันจะมีแตกระหว่างตรงนี้
อ๋อนี่คือลงกลึงเขาจะรู้
ใช่ครับเพราะ test มาเรียบร้อยแล้วว่าแตกแน่นอนขุดไม่ขึ้นแน่นอน
เสียตังค์อีกแล้ว
เสียตังค์อีกแล้วก็ขุดโปรเจกต์ใหม่อีกฝา
ยังไง
ก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
ใหม่อีก
นี่คือฝาใหม่
นี่คือฝาใหม่มันก็จะมีองค์ประกอบอะไรที่ว่าแตกต่างกัน
อาทิเช่น
อย่างไอตัว ตัวกดวาล์วเนี่ย
อ่าฮะ
ของเดิมโรงงานเนี่ยจะเป็นสปริง
ไหนฮะอ๋อไปสปริงอ๋อไปสปริงแบบนี้
เนี่ยครับของเดิมจะเป็นสปริง แต่ของผมทำผมจะใช้เป็นทองเหลือง
แล้วคนอื่นก็ทำแบบเราไหม
ก็อาจจะมีคนทำ
<laughs> อย่าอาจจะดิ
อาจจะ มีคนทำที่ว่าเขาใช้กันมาอยู่แล้วก็ได้
ใช้กันมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ เนี่ยก็ทำเป็นบูททองเหลืองขึ้นมา
อ่าฮะ
อ่าฮะเนี่ย
แล้วดีเสียต่างจากสปริงยังไงครับพี่ขอความรู้หน่อย
ถ้าเป็นบูททองเหลืองอ่ะอาการไอการที่ว่ามันเรามันกดอ่ะ
ครับ
มันจะไม่หนีระยะ
อ่าฮะ
มันจะทำให้ตัวนี้ไม่หักแต่ถ้าเป็นสปริงปุ๊บ มันดีบ
มันดีด
พอรอบสูงมันหนีบปุ๊บตัวนี้ก็จะหัก
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อเป็นอย่างนั้น
อ่าฮะก็ทำให้ตัวนี้หัก
อ่าฮะ
ตัวกดวาล์วหัก
อ่า
เนี่ยมันมีเหตุและผลอันนี้มันคือระยะมันจะไม่หนี
อื
ยังไงมันก็อยู่ใน
ม
center ที่ว่าวาล์ว กดลงไป
อ่าฮะ
ใช่
และในส่วนของฝาสูบชุดนี้แหละครับมันแตกต่างจากอันนี้ยังไงแบบไหนพอจะหยิบให้ดูได้ไหม
ฝาสูบตัวนี้ผม ก็มีการขุด
ขุด
วาล์วลงไปอีก
ขุดหลุมเหรอ
ขุดหลุม
ใช่เปล่า
ใช่
ดีครับเพื่อนนะให้ดูหน่อยบางคนบอกบกไปถ่ายรถสำเร็จไม่มีใครเคยถ่ายรถพังมาให้ดูนี่ให้ดูรถพังก่อนอันนี้คือฝาที่ทำมาแล้ว
วับ เนี่ยครับ เนี่ย ใช่ป่าเพิ่งทำมาใหม่ก็คือขุดบ่าวาล์วให้มันจมลงไปอีกก็จะเพิ่ม
อ่าฮะ
แรงกดให้มันเปิดได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะ
อือฮึ แสดงว่าแคมมันต้อง
องศาผมสูง
สูงขึ้น
ใช่ครับ
เออ
องศามันสูงขึ้น
เออ
อือฮึ
อ้าวนี่ฮะเพื่อนครับลองดูฮะนี่ฮะก็เป็นฝาสูบสูตรใหม่สไตล์ช่างว่าโบแตก
เนี่ย ใช่ครับเนี่ย
แต่ที่แน่เพื่อนครับโบแตกไม่ได้ว่ามั่วซั่วตั้งกันมา
ใช่มันมี
ฉายาเขามีที่มาที่ไป
ใช่
มันเป็นยังไง
เมื่อก่อนต้นกำเนิดจริงๆ
<laughs> เออเออ
ต้นกำเนิดจริงคือเป็นช่างว่าสายสอง
ช่างว่าสายสอง
อ่าฮะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นช่างว่าเทอร์โบ
เออโอ้โหสองชื่อเลยเว้ย
แล้วก็ที่ได้มาโบแตกก็เพราะไปลองรถลูกค้า
เออ เออ เออ
แล้วก็เนี่ยสภาพโบแตกอย่างนี้
อย่าบอกนะลูกนี้
ลูกนี้เลยก็เลยเก็บเป็นอนุสรณ์
จริงป่ะ เก็บเป็นอนุสรณ์
เลย ใช่โบแตก
ดูว่าเพื่อนๆนะเห็นไหมดีดีดีรูเบ้เอ้ยนี่บะเบ้งเลย
เนี่ย
จ่ายตังค์ลูกค้ากลับไป
ก็เปลี่ยนโบลูกค้าใหม่แล้วก็ไม่ได้เก็บเงินเขา
เออ
เนี่ยแหละต้นชื่อที่ว่ามาโบแตก
เออก็เลยเป็นจังว่าโบแตกไปเลย
เนี่ยแหละ ใช่
เออสำหรับรถแข่งคันนี้ครับพี่แน่นอนเทอร์โบก็ต้องเป็นพวก08เหมือนกันถูกไหม
ครับ TF08 ใช่ครับ
เออซึ่งก็น่าจะเป็นไอ้ลูกหลังนี้ของพี่ถูกไหม
ถูกต้องครับเนี่ย
โอ้แล้วสูตร step การ modify ส่วนเทอร์โบ08เป็นไงบ้างครับคร่าวๆอือฮึ
เทอร์โบของผมจะเป็น NA แต่แอบหมกข้างในไว้
ไม่เข้าใจเทอร์โบเป็น NA และแอบหมกข้างใน
ก็คือพวกชุดการูนบูทอะไรทั้งหลายจะทำใหม่หมดใช่
ครับ อ่าอ่า โอ
เนี่ยใบก็ยังเป็น้ใบเดิม
อ๋อฮะ
ก็ยังเป็นใบเดิม
ครับ
อ่าฮะ
อืมนี่ฮะเพื่อนครับสไตล์การทำรถที่เรียกว่ามีแนวทางของตัวเองในส่วนของรถแข่งนะเพื่อนนะแต่จริงๆแล้วสำหรับรถบ้านใช้งานหรือรถบ้านหลังถนนไม่ต้องไปกลัว
ใช่ครับ ใช่
พี่ว่าเขาเลยจุดที่เรียกว่า พังอลังการไม่มี
ใช่ใช่ใช่
นะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าช่างทุกคนมีพื้นฐานในของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่เพียงแต่ว่าในส่วนของการทดลองการทำการคิดต่างๆพี่ว่ากูขอทำอะไรของกูนี่แหละ
ใช่ใช่เราต้องตามความคิดเราเลยถ้าเราไปตามเขามันก็
เออ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่าฮะ
มันก็ไม่มีอะไรที่ว่าพัฒนาขึ้น
เออแล้วทำไมเราถึงไม่เอาความรู้ของอื่นมาเป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมในตัวเราเพิ่มขึ้นไปอีก
เก็บครับ
เก็บเหมือนกัน
เก็บเหมือนกันแต่เราต้องเอามาเป็นเหมือนกับว่าองค์ประกอบร่วมแต่ไม่ได้เอามาเป็นต้นแบบ เลยไม่ใช่
อืม
ใช่
ทำรถแข่งเนี่ยสิ่งแรกที่ควรมีคืออะไร
จริงๆแล้วคือต้องมีความชอบความรักกับมันด้วย
อือฮึ
ใช่ คือของทุกอย่างมันพร้อมที่จะพังอยู่แล้ว
อือฮึ
ระหว่างความแรงกับความพังมันมาคู่กัน
อ่า
มันต่างกันแค่เส้นด้ายบางๆแค่นั้นเอง
อ่า
ถ้าไม่แรงก็พัง
เออ
แต่ถ้าแรง ก็ดีไป
ก็ดีไป
ใช่แต่ถ้าไม่แรงก็
เป็นไง
ต้องรับชะตากรรม
ก็ต้องรับชะตากรรม
ใช่
พี่แน่ฮะช่างว่าเปิด YouTube ไปผมฟังแล้ว
<laughs> ป่า
เพื่อนๆครับอีกหนึ่งผลงานอยากให้เราติดตามนะกับพี่ชายผมคนนี้ฮะแต่ที่แน่กินเหล้าโคตรมันเลยบอกเลยคนเนี้ย่
ใช ใช่
สไตล์ผมครับบก.พิววุ้นวงการครับขอบคุณทุกการติดตามพี่ว่าครับติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง
ครับผม ติดต่อทาง Facebook ก็ช่างว่าโบแตก
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรก็ 061-471-4124 ครับ
มาเหอะเรื่องปั๊มสาย
ปั๊มสายหรือจะคอมไม่เร็วก็รับทำหมด
ได้หมด
ได้หมดรถบ้านรถเดิมทำหมดครับ
น่าน เนี่ยครับตอนนี้เพลงร้านเหล้ามาแล้วก็เตรียมตัวปิดอู่แล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามมาคอมเมนต์สุภาพครับทุกอย่างเด่นขอบคุณครับพี่ว่าขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับ
แหมพี่ดีนะ
<laughs>
Are you ready?